สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆออกทำการแสดงนะพี่น้องนะ โอ้ไปไล่อะไรนี่จัด ออกล่าแล้วครับ ล่ำเลยพี่น้องมาหอดกับล่ำเลยครับ โอ้โห ขึ้นไปกับเทรลเลอร์คุณปู่ครับ หัวยาว นี่จะเป็นการขึ้นเหยียบเทรลเลอร์ครั้งแรกครับ ลอยไหมคุณปู่ลอยไหม โอ้ย โอ้ค่อยๆค่อยๆจัน เปิดใส่เกียร์ไว้มั้ง ยกมือเลย เทรลเลอร์ใส่เกียร์ไว้หรือเปล่า ขึ้นเหยียบเทรลเลอร์ครั้งแรกครับ ขลุกขลักนิดนึง ยังไม่เคยเอาขึ้นเลย หล่อหล่อมาคือ มันจะตันครับนี่12 ตัน 12 ตัน
มักไฟไหนสองสามตันตัวนั้นตัวเปิดเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ ประมาณ13 ตันฮะนี่ครับ อุ้ยโผล่บ่หลายดอกครับนี่ โผล่ไม่เยอะครับ โอ้ คนขับตาเบี้ยวครับ ขึ้นกับบ่เกื้องกัน โอ้ มันทอกันได้สุน <laughs> ทั้งนี้ออกหลายทั้งบุญมันหุบเข้ามา สิบ่หานี่ไว้สน พี่อันนี้มันกี่ตันเนี่ย13 ตันครับ
เฮ็ดบาปคุณครูครับจะวะ กูแสลนไว้บ่
มันก็ซ้ำมักไฟลอยยี่ละไอ้สน
แม่นบ่
เห็นนักก็กันแค่ตัน2 ตันแค่นั้นแหละวะ ไปทางไหน ทางนี้เหรอ หนักปะ หนักปะ หนัก เอา ไปลุยงานปากบ่อเลยครับ ไปแล้วครับเฮงเฮงรวยรวยครับมันมันเด้อพี่น้อง โอ้ สวยงามครับรถใหม่ ไปแล้วครับ เสียแพ้ใจถึงครับจัดใหม่เลยพี่น้อง ทีมหกล้อครับก็จะตามไป โอ้ปากบ่อเสียแพ้จัดไปกี่คันเนี่ย6 คันเลยบ่ ป๊าด ไปแล้ว1ครับ2ครับ3ครับ 4โอ้ จัดไปที่5-6 คันเลยครับ น่าจะ5 คันนะพี่น้อง ปากบ่อ5 คันเลย <laughs> อยากลองประสิทธิภาพรถใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะ ไป ดูสเปคเขาหน่อยครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่เซลแกก็ให้สเปคมาแล้วไปเลยไปเลย ไปเลย เสียแพรก็ใช้แต่รถบริษัททั้งหมดครับมีแต่รถเจ้าของเลย โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราจะตามกันไปที่ หน้างานนะครับ โอ้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตามกันที่หน้างานเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าสเปคเขามีอะไรบ้างนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาเพื่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ